ขณะเดียวกันวันนี้ผมได้มีโอกาสแวบไปเรียนหนังสือแล้วก็ได้ยินชุดข้อมูลจาก หน่วยงานเศรษฐกิจชั้นนำของภาครัฐนะครับ ออกมา ฉายภาพหนึ่งเชื่อมโยงให้เห็นว่าณขณะนี้เนี่ยสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งกำลังก่อตัวขึ้นแล้วเห็นชัดขึ้นโดยลำดับโดยมีต้นเหตุมาจากวิกฤตสาธารณสุข ก็คือจากกรณีโควิด มันเป็นตัวชนวนนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจ แล้วกำลังลุกลามไปสู่วิกฤตสังคม เขาบอกว่าไอ้วิกฤตสังคมเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีการฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นเยอะมาก มีกรณี ลักวิ่งชิงปล้นในรูปแบบต่างๆการต้มตุ๋นการฉ้อฉลกันเนี่ยนี่ก็คือวิกฤตสังคมที่มันกำลังสร้างบาดแผลให้กับระบบ ประเทศทั้งประเทศเนี่ยแล้วยังจะเจอวิกฤตการเมืองอันเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญอีกเนี่ยโอ้โหนี่เรียกว่าเรากำลังมีวิกฤตเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย4วงเลยนะฮะ
ครับ
วิกฤตสาธารณสุขแอสตราเซเนกาเรื่องวัคซีนตกลงมึงจะเอายังไงกันก็ยังไม่ชัดเจนซื้อเข้ามาแล้วเป็นแสนโดสเนี่ยถ้าเกิดผู้นำประเทศไม่กล้าฉีดแล้วถามว่าใครจะไปกล้าฉีดได้แสนโดสเนี่ยจะไปเททิ้งเหรอ แล้วก็นำมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นวิกฤตสังคมกำลังเกิดวิกฤตทางการเมืองอันเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญที่ยังไม่รู้จะไปทางไหน
คุณศักดิ์ชัยพูดถึงรัฐธรรมนูญผมแวะ ไปหาคุณบรรยงกวีหน่อยได้ไหม
ครับ
ที่เข้ามาดูรายการเราเนี่ยอันนี้ผมว่าตามตรงเลยนะถ้าหยาบคายก็เป็นภาษาของคุณบรรยงเขาใช้นะ เขาบอกว่าไอ้ควาย มันต้องถามประชาชนส่วนมากก่อนไอ้สัตว์นี่ก็โพสต์ ผมอ่านแล้วผมก็คุณบรรยงครับ
<laughs> ครับ
รายการเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันไม่ต้องทำประชามติ
อือฮะ
ไม่บอกว่ามันห้ามทำประชามติ
ครับ
ถึงศาลรัฐธรรมนูญว่าเขาสั่งให้ทำประชามติ
เออ
นะครับแต่ตอนนี้ ด้วยความเคารพพี่บรรยงครับ จะเอาอะไรมาทำล่ะครับกฎหมายประชามติมันยังไม่มี
เออ ครับ
พี่เรื่องอะไรกับเขามั่งเนี่ย
<laughs>
นี่ถ้าไปด่าก็ไปอีกรายไปบางรายการไปด่าเขาก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เสียคนเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิดเรา
คือกฎหมายประชามติมันยังไม่มี
อ่าฮะ เนี่ย
ที่เราพูดถึงเนี่ยเรากำลังจะหาทางออก
ครับเออ
ใช่ไหมว่าเอ๊ะมันจะออกกันยังไงนี่เมื่อกฎหมายประชามติมันก็ไม่มี
ครับ
ก็รู้ก็เคารพศาลรัฐธรรมนูญว่าต้องไปทำประชามติก่อนแล้วทำประชามติ2
อืม
ครั้ง
อืม
ถ้ากระเบียดเกษียณประหยัดก็ 8,000 ล้าน
ครับ ถึงขนาดอาจารย์วันชัยสอนสิริประเมินหมื่นล้านน่ะ คือถ้ามันจะต้องละลายเงินเป็นหมื่นล้านเพื่อไปทำประชามติเนี่ยนะเอาไปแจกชาวบ้านดีกว่าไหม เออ
ก็นี่เขาว่ารัฐธรรมนูญปี60ไงผมก็ไม่ได้รัฐธรรมนูญปี60ไม่ดีเพราะมันผ่านประชามติของพี่น้องประชาชนมา
ครับ อ่าฮะ ครับ
มันผ่านมาด้วยกระบวนการไหนก็แล้วแต่
อืม
ใช่ไหมเพราะเราถือมันผ่านเพราะตอนเราเลือกสสเนี่ยบางคนบอกก็รู้นะว่ามายังไงเราก็เคารพไง
อ่าใช่
เพราะ นี่คือเจตจำนงของประชาชนเราก็เคารพ
ครับ
เรื่อง
เออ
เนี่ยผมถึงบอก
ประชามตินี่ผมว่า
เออ
เรื่องประชามตินะครับ
ครับ
ครับ
บางทีเราดูแต่รูปแบบว่าฟังเสียงประชาชนเนี่ย
เป็นพิธีกรรมอืม
ผมถามว่ามีใครเคยอ่านแล้วในประเทศไทยมีคนที่อ่านรัฐธรรมนูญทุกมาตราครบกี่คน
เออตั้งแต่มาตราที่หนึ่งจนถึงมาตราสุดท้าย
มี
ครับ
ผมยืนยัน มีอยู่คนพี่ทวี
ครับ
รู้จักด้วยมีอยู่คนหนึ่ง
ไม่คือมีนี่มีแน่แต่ผมว่า
ในจำนวน 70 ล้านคนมีคนเดียวครับคุณสุบัน
ไม่ ที่ผมยืนยันพี่ทวีแล้วค่อนข้างแม่นด้วยคุณมนตรีอัน เป็น
<laughs> มนตรีจอมพันธ์เหรอ
คือผมคิดว่า มีน้อยนะฮะ
ครับใช่น้อยมาก
วุฒิก็อาจจะมีบางคนผมว่าวุฒิสายกฎหมายอาจจะอ่านจบ
นะฮะ
นะฮะ
ครับ
สวสายกฎหมายอ่านจบนักการเมืองผมว่าอ่านไม่จบ
อืม
นะอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครับ
อ่านจบแน่นอน
อือฮึ
หมายถึงว่าสายนิติศาสตร์นะ
ครับ
แล้วผมว่าชาวบ้านเนี่ยมีใครไหม
อืม
เองก็ไม่เคยอ่านจบ
ไม่
ครับ
นะฮะ
อย่างพี่พูดเลยแล้วใช้ความรู้สึกความน่าจะเป็นในการวิพากษ์วิจารณ์
อ่า
ครับ
ตีความ ไอ้สุภาษิตไทยที่บอกว่าฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดใช้ด้วยทุกยุคทุกสมัย
อือฮึครับ
แล้วตอนลงมติเนี่ยเราจำได้ไหมครับว่าใครนะที่ไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่า ลงมติเราให้ฝ่าย
อืม
หนึ่งหาเสียงได้แต่อีกฝ่ายคัดค้านก็ไม่มีโอกาสไง
นะฮะ
มันก็เลยไม่มีโอกาสปะทะทางความคิดกัน
ครับ อ่า
นะฮะมันหมายถึงว่า
ครับ
พวกมากลากไป
อือฮึ
นะฮะเขาให้ลงก็ลงนะฮะชาวบ้านคือผู้ใหญ่กำนันบอกให้ลง รับนะรับนะคนนั้นสั่งมาคนนี้สั่งมาผมเป็นอันนี้เป็นของรัฐบาลนะหน่วยงานราชการหาเสียง
ครับ อืม
คือ
ฮะ
ถ้าพี่ทวีพูดแบบนี้ผมอยากให้ ท่านผู้ชมเนี่ยย้อนกลับไปการลงรณรงค์รัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเราถือเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเนี่ย
อือฮึ
ครับ
พูดเลยนะถ้าปีนั้นเนี่ย NGO ไม่เข้ามาร่วมรณรงค์ด้วยนะ ธงเขียวอ่ะ
อืมใช่
อืม
ครับ
ผมว่าไม่นาน
อืม
เพราะว่า ในแต่ละพื้นที่ที่เขามีทำงานนี่เขาไว้นั่นเลยนะ
อืม
อืม
ทำลงหมู่บ้านเขาทำความเข้าใจอธิบายทีละมาตรามาตราเลยนะ
ครับอ๋อ
ปล่อยหน่วยงานรัฐหรือ
อ่า
ในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรัฐธรรมเนี่ยผมว่าแทนกัน
ครับ
อืม
ผม
อืม
ไปริดรอนสิทธิ์ของสวไปริดรอนสิทธิ์ของสสเขาเยอะนะสวต้องมาเลือกตั้งอ่ะ
ครับ อืม
เนี่ยผมก็ถือว่าประการของรัฐบาล
คือถ้ารณรงค์คราวนี้นะ ผมว่ารัฐบาลต้องเปิดกว้างแล้วสื่อมวลชนเองต้องพยายามรณรงค์เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
เรามีโซเชียลมีเดียต่างๆอย่างคลับเฮาส์อย่างไรต่างๆเนี่ย
อืม
ต้องใช้เป็นประโยชน์แล้วนะให้ทุกฝ่ายได้มีโอกาสได้พูด
ครับ อ่า
ถ้าทุกฝ่ายมีโอกาสได้พูดเนี่ยปัญหาอย่างนี้อาจจะไม่เกิดเพราะมันจะอาจจะไม่ผ่าน
ครับ
นะมันต้องมาเสียเวลาเกือบ2
พี่ทวี
ปี
อ่าฮะ
นะฮะ
ต้องช่วยเนี่ยผมก็หนักใจแทนเพื่อนร่วมวิชาชีพผมเหมือนกันนะพี่ทวี
ครับ
อ่า
พี่จม คือ
ครับ
ไปรณรงค์เนี่ยดีไม่ดีไปเจอคนรับสารอย่างคุณบรรยงกวีนี่ตายเลยนะ
เออ
อืม
รณรงค์ไม่ถูกใจกูด่าเลยอ่ะ
อืม
อืม ครับ
คือตอนนี้เราว่าประชาชนบ้านเราเนี่ยแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนไงรักกับเกลียด
อ่า
อืม
อืม
ถ้าพูดถูกใจก็ โอเคก็มันสุดยอดมันทำหน้าที่สื่อดีมีคุณธรรมถ้าพูดผิดหูคนละพูดง่ายไม่อยาก
อืม อืม
พูดแบบไม่อยากที่จะให้เป็นอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็พูดพ่อพูดแม่เลยอ่ะ
อืมแต่ว่ามันก็ต้องยึดในหลักการหลักความถูกต้องนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่า เอ๊ยยังไงกันดีเนี่ยสำหรับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเดินหน้าหรือยังหรือจะถอยหลังหรือว่ามันจะแท้งไปในที่สุดพี่ทวี ครับ
ผมว่า มันคง
เออ
โกลาหลอย่างที่ว่ารัฐบาลเขาก็เดินเกมว่าซื้อเวลาแล้วก็เข้าทางอย่างที่ผมบอกกันนะฮะ
ก็คือเป็นโมฆะเลยไอ้ที่โหวตมาวาระ1-2เป็นโมฆะ
ครับ
แล้วกลับมา reset กันใหม่
ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาพร้อมหมดอะรูปแบบไหนก็ได้อะ
เออ ครับ
ดีเซนใหม่เขาก็เชื่อว่าเขาก็ได้อะ
เออ
นะฮะเพราะว่าอย่างน้อยสุด24 เดือนที่เหลือเนี่ย
ครับ
ไม่ทันแน่นอน
ไม่ทัน
นะไม่ทันแน่นอนถ้าไปว่า3เนี่ยก็อาจจะฝ่ายค้านก็แพ้
ครับ
ก็คงจะต้องปัจจัยภายนอกเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณปันพูดถึงเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้แต่ผมอยากให้มองว่าถึงเวลาหรือยังว่าเรานักการเมือง นะฮะ
อืม
สว
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านรู้สึกว่าประเทศเราวิกฤตหรือยัง
อ่าฮะ
ถ้ารู้สึกวิกฤตแล้วเนี่ยอาจจะ ลดละอัตราตัวเองบ้าง
เออเขาอาจจะ
ลดละ ผลประโยชน์ส่วนตัวบ้าง3 วันที่ผ่านมามีข่าวข่าวหนึ่งฮะ
ครับ
คือข่าวนักลงทุนที่หนีพม่าเนี่ยฮะ
เออ
เพราะเขาเห็นการเมืองพม่ามันแย่มากเขาไม่สามารถ ลงทุนต่อได้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือญี่ปุ่น
ครับ
เขาไม่มาไทยเขาไปเวียดนาม
อืม
เพราะว่าเขาก็มองว่าบ้านเราประสิทธิภาพการเมืองก็ไม่ได้ดีกว่าพม่า
ครับอืม
วิกฤตยังนะฮะ
อืม